คลิปเปิดตัวหุ่นยนต์นี้กลายเป็นกระแสไวรัลว่อนในโซเชียลทำให้หุ่นยนต์ Boston Dynamics กลายเป็นที่สนใจไปทั่วโลก สร้างจินตนาการมากมาย บางคนทึ่งในความล้ำหน้า ส่วนบางคนกลัวว่าอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะ ที่หุ่นยนต์เข้ามาครองโลก เหมือนในหนัง Sci-fi เรื่อง Terminator ถึงขั้นมีคนทำคลิปออกมาให้ดูกันอย่างน่าตื่นเต้นเลยทีเดียว หุ่นยนต์ในปัจจุบัน ธุรกิจหุ่นยนต์ก้าวหน้าและเติบโตอย่างมาก โดยเฉพาะหุ่นยนต์ที่ใช้ในการผลิต เช่น โรงงานผลิตรถยนต์ tesla ของ elon musk ผู้นำด้านรถไฟฟ้า มีหุ่นยนต์เป็นพันตัว ทำหน้าที่ต่างๆ ตั้งแต่ตัดชิ้นส่วน ขึ้นรูป ประกอบตัวถัง พ่นสี ไปจนเสร็จกลายเป็นรถยนต์แต่ละคัน เหมือนหุ่นยนต์ที่กำลังสร้างหุ่นยนต์ เพราะมันกลายเป็นรถไฟฟ้าที่สามารถขับเองได้แบบอัตโนมัติ หรือใช้หุ่นยนต์ในคลังสินค้า อย่าง Amazon ของ jeff bezos ผู้นำด้านขายของออนไลน์ เมื่อคุณสั่งซื้อสินค้าจาก Amazon แล้วมันจะถูกจัดการด้วยหุ่นยนต์มากกว่า สองแสน ตัว ช่วยทำงานได้อย่างรวดเร็ว และเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นมาก ทุกวันนี้หุ่นยนต์สามารถเคลื่อนที่ด้วยล้อเหมือนรถ และบินได้เหมือนเครื่องบินแล้ว เหลือแค่ยังเดินและวิ่งไม่ได้เหมือนคน เพราะถือว่าเป็นเรื่องยากและท้าทายมาก หุ่นยนต์ Boston Dynamics Boston Dynamics คือบริษัทพัฒนาหุ่นยนต์ไฮเทคสุดล้ำ ใช้เวลากว่า สิบ ปี พัฒนาหุ่นยนต์ที่สามารถเคลื่อนไหวด้วยขาอย่างมหัศจรรย์ เหมือนที่คุณเห็นในหนัง Sci-fi เป็นหุ่นยนต์ที่เคลื่อนที่ไปได้ทุกพื้นที่เหมือนคน มีความคล่องตัวสูง ควบคุมง่าย ช่วยให้สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายขึ้น ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง Boston Dynamics เริ่มก่อตั้งโดย Marc Raibert ซึ่งเป็นอาจารย์สอนในมหาลัยชื่อดัง อย่าง Carnegie Mellon และ เอ็ม ไอ ที แล้วได้งบวิจัยเพื่อสร้างหุ่นยนต์ทางทหาร Big Dog หุ่นยนต์สี่ขา รูปร่างและขนาดเหมือนหมาตัวโต สูง หนึ่ง เมตร ใช้ขนสัมภาระทางทหารได้หนัก สี่สิบห้า กิโลกรัม แล้วเดินทางในพื้นที่ทุรกันดาร ซึ่งผ่านการทดสอบการทรงตัวมาแล้วอย่างฮาลือโหด wildcat หุ่นยนต์สี่ขาตัวโตขึ้น เพื่อใช้ขนสัมภาระได้มากขึ้น และวิ่งได้เร็วถึง สามสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วยังวิ่งเข้าโค้งได้โดยไม่ล้ม ls3 หุ่นยนต์สี่ขาขนาดใหญ่ เพื่อใช้บรรทุกสัมภาระทางทหารได้หนักถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัม ในพื้นที่ทุรกันดาร cheetah หุ่นยนต์ตัวจี๊ดที่สามารถวิ่งได้เร็วจีถึง ห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง pittman หุ่นยนต์ตัวแรกที่เริ่มเป็นแบบ Humanoid Robot ซึ่งมีสองขาและเดินได้เหมือนคน เพื่อใช้ในการทดสอบทางทหารต่างๆ Handle เป็นหุ่นยนต์ที่รวมเอาข้อดีของขาและล้อเข้าด้วยกัน ช่วยยกของ แล้วเคลื่อนที่และทรงตัวได้ด้วยสองล้อ ประโยชน์หุ่นยนต์ Boston Dynamics Spot เป็น moving robot หุ่นยนต์สี่ขาเหมือนหมาตัวใหญ่ ที่ใช้เคลื่อนที่ไปในพื้นที่ต่างๆ ที่หุ่นยนต์ประเภทอื่นทำไม่ได้ เพื่อทำงานที่คุณต้องการได้หลากหลาย ทั้งเปิดประตู ขึ้นบันได เมื่อหกล้มแล้วลุกขึ้นเอง แถมแดนซ์ได้ด้วย Spot สูง แปดสิบสาม เซนติเมตร หนัก สามสิบเอ็ด กิโลกรัม เดินได้เร็วพอๆกับคนที่ ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง รับน้ำหนักได้ สิบสี่ กิโลกรัม เคลื่อนไหวด้วยมอเตอร์ สิบสอง ตัว ซึ่งใช้ได้นานชั่วโมงครึ่ง Spot มองด้านหน้ารอบทิศ โดยใช้กล้อง ห้า ตัวและเซ็นเซอร์ต่างๆ แล้วเห็นเป็นภาพ สาม มิติ เพื่อคำนวณว่าจะก้าวขายังไง จะวางตำแหน่งลำตัวยังไงได้เอง ทำให้ควบคุมได้ง่าย แค่บอกทิศทางและความเร็วให้ แล้วที่เหลือ Spot จะทำงานเอง คุณแค่ใช้แท็บเล็ตควบคุม ให้ Spot เดินทางไปยังตำแหน่งใกล้ๆจุดที่คุณต้องการ แล้วที่เหลือมันจะทำงานเอง เช่น ขึ้นบันได หลบสิ่งกีดขวาง หรือสามารถโปรแกรมให้เคลื่อนที่แบบอัตโนมัติได้เองเลย สามารถติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติม เพื่อทำงานได้หลากหลาย เช่น Spot Arm เป็นเหมือนมือที่ช่วยหยิบของหรือเปิดประตู หรือระบบ lida เพื่อสร้างแผนที่แบบสามมิติที่ชัดเจนขึ้น และวัดระยะได้ เหมือนที่รถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติใช้ Spot สามารถใช้ประโยชน์ได้มากมายในหลายธุรกิจ เช่น ธุรกิจก่อสร้างสามารถใช้เดินสำรวจไซต์งานได้ ธุรกิจไฟฟ้าใช้ตรวจสอบการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ ในพื้นที่อันตรายจากไฟฟ้าแรงสูงแทนคน โดยสร้างเส้นทางตรวจสอบแล้วติดกล้องตรวจจับความร้อน เพื่อใช้สำรวจความผิดปกติ และอ่านค่าเครื่องวัดต่างๆ เพื่อให้ Spot ทำงานได้แบบอัตโนมัติ ทางทหารใช้ร่วมเป็นกองหน้าในการเข้าสำรวจพื้นที่ที่อันตราย ตำรวจใช้ช่วยในการสืบสวน เข้าสำรวจจุดเกิดเหตุที่อันตราย nasa สนใจใช้ในการสำรวจดาวดวงอื่นในอวกาศ เพราะรถที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบันอย่าง Mars Rover ยังเดินทางได้ช้า และใช้ได้ในพื้นที่จำกัด เพราะ Spot เคลื่อนที่ได้เร็วกว่าถึง สาม เท่า และสามารถเดินทางในพื้นที่ทุรกันดารหรือพื้นที่แคบๆ เช่นถ้ำที่ยังไม่เคยสำรวจได้ด้วย ซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นการทดลอง Spot ราคาเริ่มต้นตัวละ สองล้านสองแสน บาท ขายไปแล้วมากกว่า สี่ร้อย ตัว Stretch หุ่นยนต์ช่วยขนย้ายกล่อง สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่วรวดเร็ว แม้เป็นที่แคบๆ เช่นตู้คอนเทนเนอร์ มีแขนกลและมือจับสุญญากาศ เพื่อใช้ในการยกของต่างๆ ได้อย่างแม่นยำรวดเร็ว เพื่อช่วยในกระบวนการโลจิสติก เพราะธุรกิจออนไลน์ทุกวันนี้เติบโตอย่างมาก มีความต้องการขนย้ายกล่องจำนวนมากด้วยมือคนไปยังที่ต่างๆ ตั้งแต่ที่ผลิตไปจนถึงหน้าบ้านคุณเพิ่มขึ้น ซึ่งใช้คนจำนวนมาก ซึ่ง Stretch สามารถเข้ามาช่วยได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ Atlas เป็นหนึ่งใน Humanoid Robot หรือหุ่นยนต์รูปร่างเหมือนคนที่ล้ำหน้าที่สุดในโลก สูง หนึ่งจุดห้า เมตร น้ำหนัก แปดสิบเก้า กิโลกรัม ใช้ระบบข้อต่อไฮดรอลิกขนาดเล็กพลังสูง ยี่สิบแปด ตัวในการเคลื่อนไหว สามารถโปรแกรมการเคลื่อนไหวอันน่าทึ่งแบบต่างๆได้มากมาย คุณแค่ควบคุมทิศทางและความเร็ว แล้วที่เหลือ เช่นการทรงตัวและควบคุมการเคลื่อนไหวต่างๆ atlas จะทำงานเองโดยอัตโนมัติ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก โดยการใช้กล้องและเซ็นเซอร์ต่างๆ ในการมองเป็นภาพสามมิติ มีคอมพิวเตอร์ในการคำนวณมากมายว่า จากสภาพพื้นผิวด้านหน้าที่เห็น จะต้องก้าวขายังไง ต้องใช้แรงแค่ไหนเพื่อให้ยังทรงตัวได้ แล้วสั่งงานไปยังส่วนต่างๆ เพื่อให้ทำงานได้อย่างรวดเร็ว atlas สามารถทรงตัวได้อย่างยอดเยี่ยม แม้เกิดแรงผลักแรงๆจากภายนอก ไม่ว่าจะมาจากทิศทางไหนทำให้สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่ว ทั้งเดิน วิ่งข้ามสิ่งกีดขวาง หรือแม้กระทั่งตีลังกาได้อย่างกับนินจาเลย atlas เก่งขนาดนี้แต่ยังไม่ได้วางขายครับ ยังใช้เพื่อการวิจัยและพัฒนาเท่านั้น อนาคตหุ่นยนต์ Boston Dynamics Boston Dynamics ยังผลิตได้ช้าและมีต้นทุนสูง ทำให้ราคายังแพงมาก ปี สองพันยี่สิบ ฮุนไดมอเตอร์ของเกาหลีใต้ ซึ่งต้องการเป็นบริษัทพัฒนาเทคโนโลยีด้านการเคลื่อนที่ที่เป็นมากกว่ารถยนต์ ได้เข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ Boston Dynamics ด้วยมูลค่ากว่า สามหมื่น ล้านบาท ฮุนไดซึ่งเชี่ยวชาญด้านการผลิตรถยนต์จำนวนมาก น่าจะสามารถเข้ามาช่วยขยายศักยภาพในการผลิต ทำให้สามารถผลิตเร็วขึ้นและต้นทุนถูกลงได้ เมื่อ Boston Dynamics ประสบความสำเร็จจากก้าวแรกในการทำให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ได้เหมือนคนและสัตว์แบบที่หุ่นยนต์อื่นทำไม่ได้แล้ว ก้าวต่อไปคือการพัฒนาระบบ ai หรือสมองกลอัจฉริยะ ให้หุ่นยนต์ฉลาดขึ้นและทำงานได้เก่งขึ้น ซึ่งจะช่วยเปลี่ยนแปลงอนาคตของหุ่นยนต์และคุณได้อีกมากมายเลย หุ่นยนต์แต่ละตัวยังเจ๋งขนาดนี้ ถ้ามาเป็นฝูงจะล้ำแค่ไหน คุณคิดยังไงกับหุ่นยนต์ไฮเทคในคลิปนี้ Comment เล่าสู่กันฟังบ้าง ถ้าชอบกดไลค์และแชร์เพื่อนคุณโดนด้วยกัน แล้วกด subscribe เพื่อพบเรื่องเด็ดต้องโดนใหม่ สวัสดีครับ